เพชยากลับมาก่อน พี่บังตา
ส่วนทางด้านเจ้าหนุ่มมังคยอ
กันที่มา
มองเห็นสภาพของกันที่มา
กันที่มา นี่มันเกิดอะไรขึ้นใครทำเจ้ากันที่มาเดี๋ยว กันที่มา ใครทำเจ้าบอกพี่มาเดี๋ยวนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันที่มา
พี่ไม่ต้องห่วง พี่ไม่ต้องห่วงฉัน
เป็นอะไรบอกพี่มามันเกิดอะไรขึ้น
ไปช่วยเพชยา
เพชรยาทำไม
พี่บังตาพาเพชยาไปแล้ว
เพชรยา
ไปแล้ว
เพชรยา
หวังจะตามไปช่วยแต่แล้วต้องหยุด เหมือนว่าเจ้าหนุ่มมังคยอ เขาคิดอะไรได้บางอย่างครับท่านผู้ชมที่เคารพ
พี่มายอ พี่รีบไปก่อนพี่ไม่ต้องห่วงฉัน เดี๋ยวฉันจะตามไปช่วยอีกแรงนึงพี่รีบตามไป เพชยา
กันที่มา
รีบไปสิพี่พี่ไม่ต้องห่วงฉันฉันบอกให้พี่รีบไปก่อน
มังตราพาแพรสยาหนีไปแล้วใช่ไหม
ใช่จ้ะใช่จ้ะพี่
พี่อยากจะรู้ ว่ามังตรารู้ได้ยังไง ว่าแพรสยามาหลบซ่อนตัวอยู่ที่นี่ ฮะ มังตรารู้ได้ยังไง
คือว่า ฉันเป็นคนบอกเขาเอง แต่ว่า
มึงเป็นคนบอกกันเลยเหรอ
ผลนะพี่ฟัง
โถ่ย กูคิดไว้ไม่มีผิด ว่าต้องเป็นมึง
พี่ฟังฉันก่อนฉันมีเหตุผลจ้ะ ฉันกลัวเขาจะฆ่าพ่อ ฉันก็เลยบอกว่า
ทั้งหมดนี่มันเป็นแผนการของมึงใช่ไหมอีกันที่มา
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะฉันขอโทษ
มึงเสียใจมากใช่ไหม
ฉันขอโทษนะพี่ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ที่ได้ยินแพรสยาบอกว่าเป็นเมียกูมังคยอ
อ่ะ ไม่ใช่ ไม่
มึงอิจฉามากนะใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะฉันขอโทษ
กูรู้
ฉันขอโทษ
ว่ามึงอิจฉาแพรสยา
ไม่พี่เข้าใจ
มึงอยากได้กูเป็นผัว
ไม่ใช่พี่ไม่
แบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหมที่มึงต้องการจากกู
ฉันไม่ได้ทำอย่างนี้
มันเป็นแผนการของมึง
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
มึงตั้งใจให้มังตราพาแพรสยาไปจากกูมังคยอ
ไม่ใช่จ้ะพี่จะขอโทษพี่เปิดใจก่อน
ได้
พี่ก็ใช่ผิดแล้ว
ถ้ามึงอยากได้กูเป็นผัวมึงนั่นหรือก็ กูจะปลนเปลือสวาทให้กับมึงเอง อีกันที่มา แต่มึงฟังไว้ ว่าผู้หญิงที่กูรัก คือแพรสยาคนเดียว ส่วนมึงนี่อีกันที่มา
พี่มันไม่
มึงก็เป็นได้แค่ที่ระบายเท่านั้นแหละมึงจำไว้
ไม่รักแล้วยังพูดให้ช้ำใจ
ฉันอยากจะด่าเสียงลั่น ว่าเกลียด อีกันที่มา
ขอโทษพี่
อย่ามาหลัง
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
น้ำตา ทำมานยาบ้องตื่น
พี่จ๋า
ทำเป็นห่วง ห่วงหึง
ไป ฉันกลัวแล้ว
มึงนึกถึงแต่ตัณหา
ช่วยด้วย
มึงคิดกำจัดแผลสยา
ช่วยด้วย
เพราะตัวตัณหา มันยืน หรือราครั้ง มันครุ ทำให้ อายุ เธอยืน
พี่พูดมาแต่ละคำมันแสนช้ำแสนเจ็บ
เพชรยา
เหมือนเอาเหล็กแหลม มาแนมเหน็บฟังแล้วมันเจ็บเหลือฟื้น พี่
พี่จะทำ
พี่ทำฉันเลยนะคน
ประชด
ไป
ให้เธอหมด
ไป
ความช้ำกูจะขยี้ขยำแล้วกูจะทำอย่างอื่น
ช่วยด้วย ไป มึงทำเป็นแล้วเหรอ พี่เพียงทำเป็นแล้วเหรอ
กูแอบดูพี่บิ๊กมาแล้ว
แอบดูที่ไหน
เมื่อวันก่อนมันแอบหนีไปเที่ยวมาไม่รู้เหรอ
โอ้โห
ฮะ
ไม่รู้กูหลับ
มึงโดนวางยานอนหลับไม่รู้ตัว
ไป ด้วย
พี่จะจูบพี่จะจับ ให้ตัวแม่ยับแม่เยิน กูจะเป็นผัวรับเชิญ ให้เธอเดิน ซื่น จะข่มขืนให้ถึงขอด
ไป
แล้วคืน ตลอด ทั้งคืน
ไปช่วยด้วย
เอาเฮ้ย
อยากได้เป็นผัวเลยใช่ไหม
เอาละครับท่านผู้ชมที่รัก เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย กูพี่มึงนะ กูพี่มึงเยี่ยมอะไรชอบอะไรกันพี่น้องจะได้กันชอบแล้วไง อ๋อนี่พวกศรรามทั้งนั้นเลยเหรอเอ๊ะคอยดูนะเดี๋ยวถ้าจับมันได้นะเดี๋ยวจะบีบเป็นมะนาวเลย
จะไม่ให้ใช้เลยเหรอ
มากูสู้ตาย
เอาเฮ้ย
กูเบิกค่าตัวล่วงหน้าด้วยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย เอาละครับ มังคยอเขาทำ แต่ไม่ได้ทำเพราะรักทำเพื่อสะใจเหมือนมีความแค้น ในตัวของกันที่มา โดนทั้งพึ่งทั้งร่องเลยครับน่าสงสาร
ไม่ไหวแล้ว อ้อมกู
และแล้วมังคยอ ก็อุ้มแพทยาท่านผู้ชมที่เคารพ สมมติว่าตอนนี้ กันที่มาเธอได้สูญเสียความสาว ความบริสุทธิ์ให้ผู้ชายที่เขารักคือเจ้าหนุ่มมังคยอ แต่เจ้ามังคยอเขาทำไม่ได้เพราะความรักเขาทำด้วยความแค้นนี่ครับท่านผู้ชมที่เคารพ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไร ชมการแสดงจากท้องเรื่องผิดทางรักกันต่อครับพี่น้อง น่าสงสารเจ้ากันที่มาครับท่านผู้ชมที่เคารพ
พี่มังคยอ
โอ้โห
ทำไมพี่ทำกับฉันแบบนี้ ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ
ส่วนทางด้านเจ้าหนุ่มมังคยอ เดินตามมาดูผลงานของตัวเอง ทำเหมือนเคยไม่รู้ไปจำใคร ไอ้หนูอย่ามองมาทางลุง
ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับที่
คุณแม่พรนะฮะ
มอบให้กับพระเอกสอนราม
ไม่ใจร้ายไม่ให้ไปทำไม
เขาเรียกน้ำเพชรด้วยป่ะนายหนู
คนใจร้ายคนใจดำฉันบอกว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ
สมใจมึงแล้วหรือยัง อีกันที่มา นี่ไง สิ่งที่มึงต้องการจากกูมังคยอ มึงอยากได้กูเป็นผัวมึงไม่ใช่ มึงได้กูเป็นผัวมึงแล้วไง
พี่เป็นบ้าพี่เป็นบ้า
ทำไม
พี่เป็นใจร้าย
ยังไม่พอใจอีกเหรอ ฮะ ยังไม่พอใจอีกเลย
พี่ทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไง
มึงฟังกูไว้นะ ยิ่งกูทำกับมึงแบบนี้มากเท่าไหร่ กูยิ่งเกลียดมึงมากขึ้นเท่านั้นอีการที่มา มึงทำให้แพรสยาต้องไปจากกูมังคยอ กูจะออกตามหาแพรสยาคนรักของกู จำใส่กะลาหัวมึงไว้ ว่าผู้หญิงที่กูรัก คือแพรสยาคนเดียว ส่วนมึง อีกันที่มา มึงเป็นได้แค่ที่ระบายของกูเท่านั้น ชีวิตมึง แล้วแต่เวรแต่กรรมของมึงแล้วกันอีกันที่มา
พูดทิ้งท้าย